กลายเป็นผล เฮ้ย เฮ้ย สองจุดแปด แก๊กก็แก๊กก็แก๊กมานะผมก็แก๊กมาแล้วปื๊บหูย อุ้ยเกลือนะผมอะ เฮ้ยสวัสดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ขึ้นภาพนะครับผมเออ โอเคเราก็จะมาเล่นเกมนี้นะ แต่ว่า เราก็เล่นมาให้วันนี้แหละเราก็เล่นมาวันนี้แหละครับผม แต่มีคนใจดีเอา เอาตัวนี้มาให้เราเนี่ยสี่ตัวนี้มันตี ดูกันดูกัน เนี่ยมันตี สามจุดหกหก ทีนะแทนด้วยค่าอะไรไม่รู้นะครับผม ก็คือ เราก็มีตัวเทพอยู่สี่ตัวนี่แหละ
Wow.
<laughs> คือเขาเอาให้เราแบบฟรีๆเลยนะผมเอา ผมมันก็ไม่ฟรีเลยแต่มันก็เหมือนฟรีนะนะผมก็เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ให้ดูก่อนก็คือผมสุ่มไปแล้วนิดหน่อยแหละเออ เนี่ยผมเอาแมวน้ำตัวสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ซูมปุ๊บเนี่ย ผมเอาตัวนี้ให้เขาแล้วผมก็เอาไอ้ตัวนี้ซูมปุ๊บสี่สิบสองเปอร์เซ็นต์โอเค ตัวนี้ให้เขานะครับผม แล้วเขาก็ให้ตัวนี้ผมมาซึ่งตัวตัวสองตัวนี้มัน ตีหนึ่งพันแล้วก็ตีสี่ร้อยเองนะทุกคน ก็คือ มันก็ เขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็โคตรคุ้มนะ มาวันนี้เราก็จะมาสุ่มนั่นแหละเออลืมบอกนะผมเราก็จะสุ่มนะ เรียงตู้เลยนะผมไปจงไปถึงตู้สุดท้ายเลยนะ โอเคมา ตู้แรกนะครับผมเป็นตู้ที่สามร้อยนะครับผม มีโอกาส drop แมวน้อย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมาน้อย ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกระต่าย bunny pink นะครับผม ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กระต่าย white bunny white สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็หมาขาวดำนะครับผม สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมา ขอหมาได้ไหม ถ้าดีให้หมามาได้ไหมอือกดไปเลย สามร้อยโกนะครับผม เข้ามา กลายเป็นผล เฮ้ย เฮ้ย สองจุดแปด คนตีเท่าไหร่ อู้หูตีเก้าโคตรเวอร์ โคตรเวอร์ โอเคมา <laughs> มาตู้ที่หนึ่งโคตรโคตรตึงโคตรเปรี้ย ขอนูบครับผม <laughs> โอเคมา ตู้นี้ก็จะมีวัว สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ หมู สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไก่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลูกเจี๊ยบ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ นูบ ศูนย์จุด ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอะตอนนี้เราก็มีไก่แล้วนะ ไก่นี่นะไก่ เราก็มีไก่แล้วนะผม ไม่ขอไม่ใช่ไก่ ขอ noob ได้ไหม มา หนึ่งพันโกล ปึ๊บ นี่ไข่สีสวย เราก็ได้มาเป็นลูกเจี๊ยบนะครับผม ถัดมาจากไก่นะครับ เก้า เก้า damage นะครับผม โอ้โห ถือว่าใช้ได้ครับ เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ใช้ได้อยู่นะ โอเค มา ต่อไปเป็นตู้หุยสีทองนะครับผมสวยขึ้นมานะครับผม สองพันหนึ่งร้อย ไม่ใช่สิ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผม กดไปเลย สองพันเจ็ดร้อย บาท ฟุบ ไข่ทองด็อกเด็กด็อกเด็กมาวืบปั๊บ โอเค ก็ถือว่าไม่เกลือมากไหม เนี่ย เราได้ เอ้ย มันเหมือนกันเลย เดี๋ยวดูก่อน เราได้ อ่า สีชมพูมาแน่นอนนะผม damage น้อยนะครับ เราได้สีชมพูมานะผมนะ โอเค ต่อไปก็คือ เก้าพัน นะ ถือว่าเกลือนะ ได้สีชมพูกูนี้ เก้าพัน บาท ก็เหมือนเดิม แค่เปลี่ยนเป็นสีทองนะผมนะ ขอนุบ ปึ๊บ มาแล้วก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กมานะผม ก็แก๊กมาแล้ว ปึ๊บ โอ้โห ได้เป็นวัวนะครับผม ไม่ได้เป็นวัว วัวหรือแพะก็ไม่รู้นะครับ วัวหรือแพะก็ไม่รู้นะครับผม แต่มันเป็นตัว โอ้โห เกลือมากนะ <laughs> เกลือมากนะครับผม สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โคตรเกลือเลย ต่อไปก็คือ ตู้สี่พันแล้วนะผม เป็นตู้อีกทางหนึ่งมาแล้วนะ ตู้นี้ก็เป็นตู้เซิร์ฟเซิร์ฟนะ เซิร์ฟ epic ไม่รู้ เดา เซิร์ฟอันนี้ก็คือตู้เบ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 เด็กเขาเล่นกันนะครับผม นี่ก็จะเป็นตู้ที่โหดขึ้นมานิดหน่อยนะครับผม โอเค เราก็ได้ เอ้ย damage ยี่สิบเอ็ด อยู่นะครับผม โหดอยู่นะใช่ไหม มา โอเค มาตู้ สี่พันห้าร้อย เติมเลยนะครับผม ตู้ สี่พันห้าร้อย ก็จะมีประมาณนี้นะ ฟึบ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  โอเค ซูม ขอ สองจุดเจ็ด นะครับ หมาอ้วนนะผมกดเลย สี่พันห้าร้อย โกวุบมา ซื้อปั๊บเข้ามากลายเป็น โอ้ สามสิบสี่ อ่า ตู้นี้เราเกลือ ตู้นี้เราเกลือขอเป็นเสือนะ รอบนี้ขอ tiger tiger หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ฟึบฟึบฟึบ โอเค มา ปึ๊บ อุ้ย เกลือนะผมอะ เอ่อ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอ้ ไม่มาก ไม่มาก เอ่อ ปานกลาง ปานกลางทุกคน โอเค เอ่อ ก็เหมือน เหมือนตู้แรกนะครับผม แค่มันเปลี่ยนสีเฉยๆนะ แล้ว โอเค สามหมื่นเลยนะ สามหมื่น สามหมื่นหนึ่งพัน ไม่ใช่ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ตัวนี้ก็เหมือนเดิม แค่เปลี่ยนสีนะผมก็ ดู ฟึบฟึบฟึบ โอเค มาเลย สุ่มเลย ได้เป็นผลอะไรกันนะ โอ้ ไม่ใช่ผล เขาเรียกว่าตัวนะครับผม เราได้เป็น อันนี้คือตู้อะไรอะ เราได้เราได้ตัวเจ็ดห้ามานะทุกคนนะ โอเคตัวสามสิบสี่นะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้พาผมอยากสุ่มตัวนี้มากนะสวยนะทุกคนดูดิครับผมมันจะสวยขึ้นมามากเลยนะครับ ขอตัวเขียวสามหัวซูมปุ๊บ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 โอเคขอตัวเขียวสามหัวมา สามหมื่นห้าไปเลย นี่ไข่สวยไข่สวย ปาบโอ้โหได้ฟิตมานะผมได้ฟิต ได้ปลานั่นเองปลา ปลาบวกมาสี่สิบสี่นะครับตีตีสี่สิบสี่นะครับผมโอ้โห ปานกลางอีกแล้วครับสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไปก็จะหนึ่งแสนแล้วนะครับผม เงินเราก็มี เยอะมากนะครับผมเราก็เพิ่งเล่นมือวันนี้เลยครับแต่มีคนใจดีเอาของมาให้เราเนี่ยเอาแมวมาให้เราเนี่ยสี่ตัวเนี้ยหน้าโง่ๆเนี่ย น่าเห็นหน้าโง่ๆแต่โคตรโก้เลยนะ อะไรเนี่ย
Wow.
ขอเป็นปลาหมึกใช่ไหมมันใช่ปลาหมึกไหมน่ะ ปลาหมึกนะครับผมโอเคเราได้เป็ดแล้วตอนนี้เราได้เป็ดแล้ว นี่เราได้เป็ดแล้วนี่ ได้เป็ดมาแล้วทุกคน เราขอตัวที่ สามจุดหก หรือว่า เป็นอะไรไม่รู้อะเออเป็นตัวหนวดโอเคไปเลย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นนะผมไปเลยวึบเข้ามา เป็นกะลามะพร้าววึบโอ้ย เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เกลือมากนะครับผม บวกมาหกสิบสี่นะครับผมโอเค ถือว่าเกลือนั่นแหละครับผม ใช่มันเกลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคเราจะมาเป็นสีทองมันก็เหมือนเดิมแต่แค่มันเปลี่ยนเป็นสีทองสามแสนนะคือผมสามแสนหนึ่งหมื่นเนี่ยสามแสนห้านะผมโอเคไป คุณซ้ายสามแสนบาทเลยไปเลยครับผม มาแล้วเราก็จะได้เป็น เราได้เก้าอ่าห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มานะครับผมโอเคนะครับผม เกลือมากนะครับผมโอเคโคตรเกลือเลยแต่บวกเท่าไหร่สองร้อยยี่สิบนะครับผมใช้ได้ใช้ได้ ต่อไปเราก็จะ สุ่ม ตัวนี้เลยเก้าแสนเก้าแสนเก้าหมื่นนะครับผมมา ไม่พูดอะไรมากครับผมโอเค ได้มาเป็น ตัวลูกลูกเจี๊ยบใช่ไหมเราได้ตัวอะไรวะ ตัวนี้มันให้ตัวอะไร กี้เราน่าจะได้นกปะ ไม่เป็นไรเราซูมให้ดูอยู่เมื่อกี้โอเค ต่อไปเราก็จะมาสุ่มเป็นตู้นี้นะครับผม เอ้ยแมวอย่าบังนี่ตู้นี้นะครับผมสวยขึ้นมามากนะครับผมโอเค ก็จะเรียงเลยอันนี้เริ่มแตะร้านแล้วขอนก หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ มา ใช้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทปุ๊บเข้ามาวุบอุ้ยช้างครับผม ดีใจทำไมครับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ดีใจเพื่ออะไรเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกมาเท่าไหร่ก่อนเก้าสิบหกเกลือมาก ขอบอกตรงๆเลยว่าคูเอ๋แน่เซนเซอร์อยู่เซนเซอร์อยู่โอเค สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เราจะได้ตัวอะไรกัน ได้เลย ฟึบโอ้โหหน้าดำ หน้าดำมาก ตัวนี้เราก็มีแล้วนะ แต่เราเอาไปแลกแล้ว เรามีแล้วนะ ได้ค้างคาวนะครับผม โอเค ต่อไปเป็นตู้สี่สิบหกนะครับผม ไม่ใช่ตู้สี่สิบหกตู้ล้านแล้วครับแตะล้านแล้วหนึ่งล้านแล้วนะครับผม ขอนกอะเออแต่มันไม่เท่ไงผมก็เลยไม่ค่อย อยากได้สักเท่าไหร่หรอกนะเออโอ้โหได้ตัวเดิมเลยครับทุกคน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ได้ช้าง บวกสองร้อยเก้าสิบสี่นะครับผมโอ้โหโหดมากนะ ใครอยากได้ก็สามารถขอได้นะผม <laughs> แต่ผมไม่ให้นะหยอกหยอกนะเออ ขอตัวสามหัวนะครับผม อะไรนะเขาเรียกว่าเอ่อไม่รู้อะ ราชนีแข็งอะ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ มาสามล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทโกรไปจะว่าโกสมันบัสมันสมันสมันสกอร์มากันมามาเข้ามาโอ้โหกลายเป็น อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอเค ถือว่าเป็นการปานกลางไหมสี่สิบสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมโอ้โหขอแลกได้ ผมคาใจว่าเอาอีกสักรอบครับ อยากได้ตัวนั้น ฟึบโอ้โหเกลือมาก คือเกลือนั่นแหละครับผม มาเรามาตู้นี้ต่อเลยเดี๋ยวเขาเริ่มจากทางไหนทางนี้ทางนี้โอเค เราจะมาตรงนี้นะครับผมโอเคตู้แรกก็จะเป็นมีตัวนี้นะครับ ถือว่าน่ารักเลยทีเดียวนะครับสี่หกหกแสนนะผมหกแสนห้า สูงมาเลยเป็นน้ำแข็งเป็นน้ำแข็งแล้วได้ปึ๊สเข้ามาโอ้โหเป็นกวางเรนเดียร์มันไม่เรนเดียร์หรอก โอ้ปานกลางนะผมยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์บวกมาสองร้อยนะครับผมโอ้โหใช้ได้ใช้ได้สองร้อยเจ็ดนะครับผมตีไปเลขกลมๆก็สองร้อยนะครับผม โอเคมาเป็นนี่คอสโนแมน ศูนย์จุดหนึ่งหกนะครับผม อือ มา หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับผมโอเค ไปเลย นี่ใครเป็นใครมันจะเป็นลายๆอย่างนี้นะผม ได้มันเป็นแมวน้ำนะครับผมแมวน้ำโอ้ปานกลางสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะผมใช้ได้โอ้โห สองร้อยเก้าสิบสี่เลยนะครับผมตีแรงนะผม โอเค เอ่อ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ่อเหมือนเดิมนั่นแหละครับผม คืออันไข่นี้มันไม่สวยไงผมก็จะไม่ลีลามากนะครับโอเค สวยมาก แต่เป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมบวก บวกขึ้นมาหกร้อยนะครับผมโอ้ยสุดยอดนะครับขออุ้ย snowman อีกแล้วนะครับผม ได้ผลอะไรอ๋อไม่ใช่ได้ อะไรนะครับผมโอ้ยเกลือ อะไรมันเกลือ เออมันเกลือ เกลือโอ้โหตีแปดร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับก็เกลือเกลือเกลือไง เกลือ โอเคมา สุ่มหนึ่งล้านเก้าเลยนะครับผม เมื่อกี้เก้าล้านเราก็ได้เกลือมานะครับผม โอเคมาสุ่มสุ่มหนึ่งล้านนะครับ ก็มีตัวประมาณนี้ โอเค ขอสามหัวเหมือนเดิม โอเคมา หนึ่งล้านเก้าอุ้ยไข่สวย ไข่สวย ไข่มีเส้น โอ้โห ตอนนี้ผมก็มีแล้วนะครับ แต่ผมเอาไปแลกนะครับ สี่ร้อยนะผม โอเค ตัวต่อไป ขอเป็นเยตูดนะ เยติ เยติ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มา ไม่เอาเยติเล็ก เอาเยติใหญ่ สามล้านเจ็ดหมื่นนะครับผม สามล้านเจ็ดแสน โอ้โห ได้เป็นแพนกวิน แพนกวิน แพนกวิน โอ้โห กากสุดเลย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำปรึก เออ ปรึก ปรึก อะไรเนี่ย บวกมา ห้าร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในการตี ไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ โอเคมา เหมือนเดิม สิบเจ็ดล้านนะครับผม อื้อหือ ถือว่าแพงใช้ได้นะครับผม โอเค ได้เป็นแล็กคูนหน้าโง่มา บวก บวกมาหนึ่งพันเลยนะครับผม ไม่ธรรมดาจริงๆครับเนี่ยนะ บวกมาหนึ่งพัน หนึ่งสองสามเลขสวยนะครับผม โอ้โห เฮ้ย เสียงแหบเลย เสียงหาย โอเคมา หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไป เฮ้ย ทุกคน เกลือ เกลือ เกลือไง บวกพันหนึ่งโอเค อันนี้หกล้านนะครับ ตู้แดงแล้วครับ เริ่มเป็นตู้แดงแล้ว ปึ๊บเข้ามา โอ้ย แกเป็นแมวครับผม แมว อ้าว เกลือ เกลือ โอเคมา ตู้หนามนะผม อันนี้เป็นตู้หนาม ตู้หนามเก้าล้านนะครับ เก้าเอ็ม เก้าล้านสองแสนมา กลายเป็นวึบเข้ามา อุ้ย ตัวเหี้ยอะไร เอ้ย ตัวตุ่น ตัวตุ่น อุ้ย หนึ่งแสน เออ ไม่ใช่ หนึ่งแสน มันก็จะบวกเยอะเกิน มา หนึ่ง บวกมาหนึ่งพันสี่ร้อยสามพันนะผม โอเค อุ้ย ตัวดำสวยอะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะสุ่มให้ได้ตัวดำ โอเค เฮ้ย เดี๋ยวสุ่มให้หมดก่อน แล้วเราก็จะไปสุ่มเอาตัวดำนะ เอา เอาตัวเท่ๆนะครับผม ห้าสิบสี่ล้านเป็นกล่องทองนะผม เป็นกล่องทอง มันก็รูปแบบเดิมแค่เปลี่ยนสีทอง คนวาดน่าจะขี้เกียจนะครับผม เออ มา ขอเป็นตัวโหดอ่ะ อุ้ย เราได้เม่นมา โอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โคตรไก่ โอเค ตอนนี้ตัวที่เราได้มากสุดก็น่าจะเป็นนี่นะครับ ไอ้ มันไม่เห็นอะ ไม่รู้อ่านไม่ออก โอเค ได้หมู ได้หมู ได้หมูมีหนามนะครับผม เฮ้ย อันนี้เท่ด้วย อันนี้เท่ได้ไงล่ะ ขอมา ขอมา ขอม้าโพนี่ ขอม้าโพนี่สีขาว หัวไฟบับเข้ามา โอ้โห แมวเพลิง แมวอัคคี อุ้ย สองพันอยู่นะทุกคนนะ ไม่ธรรมดานะ ตัวต่อไปก็คือตัวไฟลาวานี่ครับ มาแปดสิบล้านครับผมเป็นล้านเลยเหรอพี่นะครับผม อุ้ยได้ตัวนี้มา ก็สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเกลือนะครับผม สองพันนะครับ ใช่ไหมไม่ใช่ตัวเมื่อกี้สามพัน โอเคตอนนี้ลองลงมาจากเจ้าหมูหน้าโง่นะครับผมโอเค ต่อไปก็คือสีทองโอเคมาสองร้อยล้านนะครับผม สองร้อยล้านเลยเหรอพี่โม้หรือเปล่าโอเคมา อุ้ยหน้าโง่อีกแล้วเท่าไหร่ เราได้สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์มา บวกหกหมื่นเอ้ยหกพันนะครับผมโอเคโอ้โหถือว่าโหดใช้ได้นะครับผมโอเคมา อุ้ยมันกระโดดถูงทำไม โอเคมา ต่อเลยห้าร้อยล้านกล่องทอง ซึบเข้ามาโอ้โหได้ตัวเดิม ได้ตัวเดิม โอ้โหบวกมาหนึ่งหมื่นนะครับผมโอ้โหชิบหายเลยนะครับผมโอเคมาเอาสุ่มตัวโหดๆตัวเท่ๆตัวดำนี่นะครับผมไอตัวดำนี่อยากได้มากโอเคมาสุ่มให้ได้ตัวดำ เราจะได้ไหม เราจะได้ตัวดำไหมโอ้โหได้ตัวเดิม ชึบโอ้โหได้ตัวเดิมเฮ้ยมึงได้ตัวเดิม อะไรเนี่ยโอเคนะครับผมวันนี้คลิปนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผม ถ้าทุกคนสนุกก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ ก็ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับทุกคนครับ ก็ฝากเลยนะติดตามเลยนะอืม ให้มันถึงหนึ่งร้อยล้านซับไปเลยนะอือ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย